ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะเนาะ เอ่อมื้ออื่นตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยออกนะคะท่านผู้ชมคะแอดก็เลยหาตัวเลขแนวทางที่คิดว่าแม่นที่สุด ให้ท่านผู้ชมได้นำไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางเที่ยวนี้คลิปนี้นะคะเป็นคลิปวัดใจ ให้ท่านผู้ชมได้นำไปมีโชคมีหมานใส่ปีใหม่เลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นตัวเลขแนวทางที่เด็ดอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะเด็ดอีหลีนะคะ ข้างบนสองเม็ดข้างล่างสองเม็ดนะคะแอดรับประกันความชัวร์เนาะค่ะเนาะหลายท่านหลายคนก็กำลังซาวหาอยู่ว่าจะเอาตัวเลขตัวใดจะจับตัวเลขตัวใดดีเพราะว่าหลายสำนักที่บอกมาหลายคักค่ะท่านผู้ชมค่ะหลายคักนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เขามาพบพ้อคลิปนี้ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดแชร์ออกไปเพื่อจะได้บอกข่าวสารต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องเฮาที่บ่ทันรู้จักตัวเลขแนวทางในช่องเจนางนำโชคได้มารู้จักนำกันเนาะค่ะเนาะกดติดตามไว้เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าชุดวัดใจสิมีตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะชุดวัดใจสิมีตัวใดแน่ชมเลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อมึงชุดวัดใจนำกันเนาะค่ะเนาะชุดวัดใจเป็นตัวเลขแนวทางทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะบนก็คือเด็ดเอาชุดเด็ดๆมาเลยนะคะล่างก็เอาชุดเด็ดๆมาเลยอยากจะให้ท่านผู้ชมได้มีโชคได้มีเงินใส่ในชีวิตประจำวันและได้มีเงินไปกินปีใหม่พร้อมเนาะค่ะเนาะไปเมืองนำกันดูค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าบนสิมีตัวใดนะคะค่อยๆเลื่อนนะคะบนนะคะท่านผู้ชมขาสี่แปดกับเก้าเจ็ด สี่แปดกับเก้าเจ็ด สี่แปดกับเก้าเจ็ดกลับด้วยก็ได้นะคะกลับด้วยนะคะถามว่าสี่แปดกับเก้าเจ็ดหลักร้อยเสี่ยวตัวใดใส่หลักร้อยแอดก็มีให้พร้อมเรียบร้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหลักร้อยก็มีให้พร้อมเรียบร้อยตัวเลขแนวทางระหว่างสี่แปดกับเก้าเจ็ดเน้นไปที่สี่แปดเพราะว่าหยังจึงเน้นไปที่สี่แปดแอดจะอธิบายความชัดเจนให้ท่านผู้ชมฟังเอ่อสูตรบนสูตรบนมาสี่กับสามสูตรบนมาสี่กับสามอันนี้คือสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่ง มาเจ็ดค่ะท่านผู้ชมค่ะอีกสูตรหนึ่งมาเจ็ด อีกสูตรหนึ่งมาเจ็ดอีกสูตรหนึ่งมาสี่ เพราะฉะนั้นระหว่างสี่แปดกับเก้าเจ็ดท่านผู้ชมมักตัวใดเลือกเอาแต่ว่าถามว่าแอดมักตัวใดแอดมักสี่แปดแอดก็เลยวงสี่แปดไว้เนาะค่ะเนาะแอดก็เลยวงสี่แปดไว้ แอดก็เลยวงสี่แปดไว้เอาเลขสามตัวเสียวตัวใดใส่นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขสามตัว ชุดสามตัวหลักร้อยมีเก้ามีเจ็ดมีศูนย์มีหนึ่ง มีเก้ามีเจ็ดมีศูนย์มีหนึ่ง ท่านผู้ชมกับเก้าสี่แปดเจ็ดสี่แปดศูนย์สี่แปดหนึ่งสี่แปด เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดแอดบริเขียนให้นะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดบริเขียนให้ ให้ท่านผู้ชมไปเขียนเอาเลย ถ้าเขียนมันจะไล่หลายโพด นะคะ เพราะว่ามันไปตรงกับสูตร ไปตรงกับของอาจารย์ลับ นำนะคะนี่ค่ะ ตรงกับของอาจารย์ลับนำอาจารย์ลับเจ็ดสี่แปดเก้าสี่แปด หนึ่งสี่แปดศูนย์สี่แปด เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ ของอาจารย์รับน้ำพร้อม ค่ะท่านผู้ชมค่ะชุดวัดใจ ชุดวัดใจล่าง ชุดวัดใจต่อไปเป็นล่างนะคะ ล่างเก้าเม็ดเดียว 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 เลขจับคู่ให้มีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแอดเน้นไปที่เก้าศูนย์นะคะ แอดเน้นไปที่เก้าศูนย์ ท่านผู้ชมมักชอบก็จัดเลยนะคะจัดเลย แอดได้ลอตเตอรี่สองใบเก้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเก้าศูนย์บ่ได้ ลอตเตอรี่เก้าหนึ่งได้สองใบเก้าศูนย์บ่ได้ ตัวเลขแนวทาง เอ่อข้อมูลเนาะค่ะเนาะข้อมูล เที่ยวที่แล้วเลขชนแปดมาแปดห้า เที่ยวก้อนไปพุ่นเลขชนเก้าออกเก้าหนึ่ง เที่ยวก้อนไปพุ่นเลขชนหนึ่ง อันนี้เว้าข้อมูลเฉพาะล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขชนหนึ่งออกหนึ่งสี่ ก่อนหน้าหนึ่งสี่เลขชนหกออกหกสาม ก่อนหน้าหกสามเลขชนสี่ออกสี่สี่ นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจ แอดยานท่านผู้ชมบ่เชื่อย่านท่านผู้ชมบ่มีโชคมีหมานนำหมู่เนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นงวดนี้ เลขล่างชนเก้าเม็ดเดียว เลขล่างชนเก้าเม็ดเดียว นะคะ เลขล่างชนเก้าเม็ดเดียว สิเก้าบนเก้าล่างหรือบ่ก็บ่รู้ ถ้าเก้าบนก็คือเก้าเจ็ด ถ้าเก้าล่างก็คือเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจ นะคะ อันนี้เป็นชุดวัดใจ เป็นชุดวัดใจที่ สิเฮ็ดให้ท่านผู้ชมมีโชคมีหมาน ชุดวัดใจที่สิเฮ็ดให้ท่านผู้ชมมีโชคมีหมานนะคะ สำหรับคลิปนี้ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเจ๊นางชุดวัดใจ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน มีโชคใส่ปีใหม่ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน สิ่งที่บ่ดีให้อยู่กับปีเก่า สิ่งที่ดีๆขอให้ไหลเข้ามาในปีใหม่นี้เนาะค่ะเนาะ เงินคำแก้วให้ไหลเข้ามา เงินคำ เงินไหลนองทองไหลมา <coughs> ศรัทธาไหลตาม เจอแต่สิ่งดีๆมีโชค เดินทางไปไสขอให้ปลอดภัย ขอให้ เหยียบแผ่นดินใดก็ขอให้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะเราจะดูแลกัน เจ๊นางมีความปรารถนา ที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเฮา มีกินมีใช้มีเงินใช้ในชีวิตประจำวัน เหลือกินเหลือใช้ให้มันได้เก็บเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ สี่แปดเก้าเจ็ด ล่างเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งนะคะ โชคดีทุกท่านทุกคนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม อย่าลืมแชร์ไปด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ